บ่าวนูนสร้างเฮ็ดสร้างไปแล้วได้พี่น้องเอ้ยนี่โอ้ผักกาดมาเฉพาะแกงแล้วเนาะงามแล้วเด้นี่อืมโอ้ผักเทียมเนาะนี่มักแตงคางนะพี่น้องเอ้ยมักแตงให้นะตัวมันเป็นมักแตงจริงนะเพื่อนนะเนาะกราบสบายดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นบรรยากาศในยามตอนเช้าเนาะนี่สนุกก็ได้วีเขาอ่าแต่งอยู่ครัวกินกับสาวบัวซ้อนเนาะ
กาแฟก่อนจะออกไปกินมื้อ
อ่า เอาไก่มันบ่โอ้ไปไปเบิ่งบริการบริเวณเนาะโอ้อันนี้บ่าวนู่นไปสองห้ากินเมื่อคืนได้กระจรพี่น้องเอ้ยนี่ปิ้งกระจรนี่นี่กระจรเรือกระแตเนาะหุ่นโอ้อันนี้เป็นการตัดฟืนตัดลั่วตัดฟืนกันนี่โอ้โหโอ้บ่าวนู่นเฮ็ดยังบ่าวนู่นโอ้ฮอดพักเนอะโอ้บ่าวนู่นนี่ดูมันพี่น้องโอ้นี่งามแล้วเด้เนาะโอ้นี่ใกล้จะพอบงแล้วใกล้จะพอบงแล้วนี่บรรยากาศตอนเช้าเด้อจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่บ่าวนู่นสร้างเฮ็ดสร้างไปแล้วเด้พี่น้องเอ้ยนี่โอ้ผักกาดมาเฉพาะแกงแล้วเนาะนี่อันนี้บ่แม่นบ่แม่นติมันผักกาดมันยังอันนี้นะเป็นอ้วมจะเป็นหัวนั่นว่ะ <laughs> โอ้คักๆแล้วแต่มือมีแต่บ่าวนู่นบ่ฮอดผู้เดียวนะคันอยู่คนเดียวนะโอ้เนาะนี่หดผักแล้วบ่าวนูนนี่เริ่มสิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเริ่มสิได้กินแล้วเขาเจ้าเริ่มสิฮู้ว่าอ่าปลูกแท้แล้วก็ได้กินแท้เนาะกันเฮาปลูกแท้ซั่นซะเนาะอืมอันนี้เบี้ยหมกเพชรพี่น้องเอ้ยโอ้ไปไปเบิ่งบนบ่อนูนหดตักเนาะอันนี้พร้อมป้อมโอ้ฮดเลยโอ้เริ่มงามแล้วเด้เนี่ยอืมฮดมันทั่วเลยเด้อน้องเด้อเอาตึมบัวหนึ่งก่อนน้ำเฮียโอ้ได้อนามัยหันเนาะก็เนาะจกออกดีๆมันเป็นเลิกๆก็เนาะเอาไปตักนี่เอาเนาะเออน้องไปตักน้ำพุ่นเด้อไปไปตักเลยอืม เอ้น้องเอาคู่ได้ไหมเออเบียกเพชรอยู่เทิงน้องฮอดบ่ลันบ่บ่ได้ฮอดเธอติไปโอ้เฮียน้องฮอดแล้วไปฮอดพุ่นตึมได้เด้อพุ่นอยู่พุ่นบ่ได้ฮอดเธอก็อืมไปไปเบิ่งบ่าวนูนเนาะโอ้ยโทรศัพท์บ่มีไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ยอ่าไม้กันสั่นโปดแล้วจับก็เลยเป็นสั้นได้หน่อยนึงกะเบิ่งเอาเป็นอ่าไปจังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะไม้กันสั่นก็โปดโอ้เสียงไอ้บุญรอดค่อยตื่นแล้วโอ้น้องน้องอันนั้นแน่น้องยังบ่ตักเอาอยู่นี่น่ะมันเป็นหยัง <laughs> นางเต้าไปวางระเบิดอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ฆ่านี่นี่อ่าจะได้ฆ่าก่อนนางเต้านี่บ่ได้เรื่องจังซี่แหละคือว่าเนาะเขาบ่มีบ่อนอาไทยพี่น้องเอ้ยมันก็เลยว่าเขาเจ้าก็อยู่กันไปนั่นนี่แหละเนาะคักได้พี่น้องเอ้ยอันนี้นะเนาะน้ำก็จะไหลมาแต่ถึงพู้นแล้วพุ่นพุ่นไหลมาแต่ถึงพุ่นมาใส่นี่ใส่อาบใส่ต้มกินอืมเพิ่นว่าอยากเป็นนักฮ้องเด้พี่น้องเอ้ยเรียนหนังสือก็เก่งเด้บ่นู่นก็ได้โอ้ยเสียดายมีไม้กันสั่นเด้เนาะบ่มีไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ยจะไปจังซี่แหละจะอาศัยโปรแกรมอ่าลดระดับความสั่นลงเนาะเน่หมอสิงามแล้วบ่สะฝุ่นก็งามดินมือเนาะนี่เนาะน้องเนาะอืมผักเน่าบ่นั่นน่ะเออโอ้อันนี้เป็นอันเด้ออันนี้เป็นผักหยังนี่นะผักกันเบิ่งเป็นผักบัวหรือผักเทียมนี่โอ้ผักเทียมเนาะนี่อันนี้เป็นผักบัวอืมน้องปลูกมันบ่นี่นะผู้ใดนี่เออสาวโบซ้อนกับสาวนกปลูกเนอะนี่นะพากันพากันปลูกนำกันเลยพากันปลูกเมื่อวานนี้โอ้เก่งสาวสาวลี่กับแม่มี่กับปลูกน้ำ อืมโอ้สาวบัวซ้อนกับสาวนกอ่าส่วนเขาเจ้าเฮ็ดเนาะไป <laughs> โอ้สติ๊กไปยังมาสักเครื่องโอ้นี่นี่นี่น้องฮดดูนะนับแต่ต้นนั้นมานะเห็นบ่เออนับแต่ต้นนี้ลงเพชรนะโอ้สติ๊กเฮาไปซักเครื่องมาแล้วอืมแข็งแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยและหุ่นโอ้ดีใจดีใจเอออันนี้บ่าวนุ่นกะฮดเบียร์บักเพชรแล้วลุกตื่นเช้ามามันได้บ่าวนุ่นค่อยนี่นะเนาะนี่มักเพชรพากันปลูกกันพี่น้องเอ้ยนี่โอ้อันนี้เป็นมักแตงได้เนาะน้องเนาะ
แตง
อืมมักแตงน้องปลูกเองแม่นบ่นี่ท่านผู้ชมโอ้มักแตงอันนี้เป็นมักแตงโอ้เนาะไปตักน้ำมาตึ้มไหมนี่บ่ทันแล้วเท่านี้ยังตัวนี้เออพอดีแล้วเนาะอืมอ่ะยังตัวนั้นบ่บ่แม่นบ่แม่นนะบ่แม่นดอกเนาะแม่นเนาะอืมอ่าถือว่าสำเร็จอันนี้เป็นโอ้สีมือเบานูนเด้มักแตงคางนะพี่น้องเอ้ยมักแตงให้นะตัวมันเป็นมักแตงจริงนะเพื่อนนะเนาะเดี๋ยวรอลุ้นเนาะว่าจะเกิดจังใดขึ้นในตอนหน้านี่เออบ้านนั้นฝนตกแล้วจึงแยกเนาะแยกปลูกมาเอาเออโอ้บุญรอดให้แล้วอยากกินนมแล้วนะอืมขึ้นแล้วบัดนี้นะ
แล้วก็มาเป็นเศร้านี่
อ่ามาตักเครื่องมันบ่อืมโอ้อยู่อยู่ฝั่งนั้นแหละมันอื้อมันบ่ฝั่งน้ำอื้อฝั่งนี้แหละเป็นมักแตงพี่น้องเอ้ยแล้วบ่าวบุญนำจะเนรมิตเขตเทิงหุ่นให้มันเป็นส่วนหามักเพชรเนาะแล้วกับเบื้องนั้นหลังจากออกสลีเนาะสลีเอาออกกินแล้วเราจะใส่เป็นส่วนของเพชรคือกันเนาะจะได้อ่าเขาเจ้าปลูกหลายๆแล้วก็เอาไปขายมันได้เงินเนาะมักเพชรโลนึงก็แพงได้พี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็เอารถซิงฮอนมาตั้งเอาแล้วก็พาบ่าวนูนขับออกไปขายพี่น้องเอ้ยสีและช่วยเขาเจ้าก็ช่วยให้จนเขาได้กินอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่เบี้ยมักเพชรโอเคเลยอันนี้เป็นส่วนของบ่าวนูนเนาะของซาวลี่ไทกาบ่าวบุญนำ
แปะห้วยหรือบ่
บ่ได้ไปเบิ่งไปแสดงงามบ่เอองามสำคัญเนอะของซาวลี่ของอันนี้เป็นของอันนี้เป็นของอ่าบ่าวนูนอ่าของซาวลี่ก็มีอีกเนาะแล้วบ่าวบุญนำก็มันอาจจะหาไปเบิ่งเนาะของซาวลี่เนาะเพราะว่าบ่าวบุญนำได้กามือเดียวกันพี่น้องเอ้ยก็น่าจะซูซี่กันเนาะน่าจะอ่าซ้ำกันแล้วเพราะว่ากามือเดียวกันเด้นี่อันนี้ก็เริ่มแล้วเด้นี่นะเริ่มอาทิตย์หน้านี่ก็เริ่มเป็นตะบงแล้วนี่นะเบี้ยมักเพชรนี่นะเนาะโอ้ยท่านผู้ชมงามงามงามนี่เห็นบ่อืม งามหลายเนาะ เฮ้ยบุญรอดค่อยให้ พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า จะได้เข้าไปหม้อไล่กับบ่ได้เนาะบ่บุญรอดเนาะก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง YouTube เพิ่นปิดการ หาสร้างรายได้เนาะก็ถือว่าปิดการมองเห็นอีกพี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อวานนี้บ่าวบุญนำ เอาเฮามาให้กินนมเนาะแล้วก็เอามา อาบน้ำอาบอีหยังต่างๆนั่นแหละแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอเอาลง ปรากฏว่าเปิด อีหยังบ่ได้หยังจักอย่างเลยบ่าวบุญนำยานมีผลต่อซองเนาะ ก็เลยว่า บ่ได้เอาเข้าไปไกลแล้วเนาะเบิ่งใกล้ๆกันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้บ่าวนุ่นยังบ่แล้วเด้เนาะ ยังไปฮดยังนี่
สูงจ้ะ
ส่งอันนี้ไอ้ซักไว้
สูง คิดว่าสูง
ไปฮดยังตื้อมันเนี่ย บักเพชรอยู่นี่ โอ้บ่ทันแล้วเถอะเนาะ เออ ปอก็ตอนนี้ออกแม่ เจ็บขนาดเว้ยแม่ อุ้ย เริ่มหมดเลย อืมหดมักเพชรแล้ว
เต็ง
อันนี้มักแตงเนอะ โอ้ยฝนนี่ก็บ่ลงมาให้ได้จักเทื่อเนาะ แค่ได้แต่มักเพชรเอามาบ่งมักเพชรบ่งมื้อนั้นก็ถือว่า ขึ้นแล้ว อันนี้แม่นพ่อตู้จันแม่นบ่บ่งนะมักเพชรน่ะ นี่พ่อตู้พ่อตู้จันก็เพิ่นก็ลุกขึ้นมาหดแต่พี่น้องไอ้แต่ละมื้อน่ะ เพิ่นก็หดของเพิ่นปลูกเด้ ให้ตากแต่ว่าเพิ่น นี่ เสือลายหดเนาะเดี๋ยวบ่าวบุญนำจะแยกบัดฝนตกก่อนนะ จะแยกไว้คุ้มละต้นคุ้มละต้นเนาะพอมักเพชรเนาะ ให้มันเป็นต้นใหญ่ โอ้ สิเนาะถือว่าบ้าบุญรอดนี่แข็งแห้งแล้วพี่น้องเด้อ กินนมผู้เดียวได้แล้วจับป้องนมก็ได้กินนมแม่ก็ได้แล้วบัดนี้นะ อ่าก็ถือว่าสุดยอดพุ่น เบายงการนอนท่านี่เนาะเพราะว่าเพิ่น เพิ่นติดใจเฮียนหนังสือแล้วก็นอนพี่เลยนี่นอนไปพอเราจัน เฮียนหนังสือเก่งได้อายงนี่ เก่งๆเลยเด้อ เออกอไก่ก็ได้ รอระฆังก็ได้เนาะ
กินข้าวแล้วเฮียนเนาะ
เฮียนเฮียนบ่ตอนเช้านี่นะ เฮียนบ่
ข้าวกันเนาะ
กินข้าวแล้วเฮียนบ่ อ๋อถือว่าเอาใจใส่ขนาดว่าอยากไปเฮียนนำบ่บุญนำเลยเด้
เมื่อวานนี้แม่ส่วนนี้เนาะลูกที่อยู่ที่ที่นอนที่เฮียนเฮียนหนังสือ
เออแม่ส่วนนี้บ่นี่เลยพอได้เฮียนหนังสือเด้ โอ้พัฒนา
มื้อมื้อวานนี้ก็ มื้อวานนี้เนี่ยก็ค่อยอันออกไปแล้ว อยากออกไปนำอยากไปอันเข้าโรงเรียน
อืม ก็ว่าเนี่ยเว้าตลอดอยากไปเข้าโรงเรียน
อยากออกไปบ้านอยากไปเข้าโรงเรียน
ก็ว่าเนี่ยถ้าเบิ่งปีปีนี้มันกระเทินแล้วเขาสิปิดภาคแล้ว เฮาใส่เฮียนพื้นฐานก่อนเฮียนพื้นฐานแกะหาเพิ่นได้แล้วก็ปีหน้า เอาเข้าไปเลยเนาะบ่ซ้อนเนาะเพราะนี่ก็เดือนหกมันเขาสิปิดแล้วเด้เนาะปีนี้น่ะ ปีนี้ปิดพักเฮียนซ่องแล้วก็ถือว่าโอเคถือว่าเริ่มต้นถือว่าหัวความต้องการของเขาแล้วเฮาก็จะเอาเพิ่นไปซ่อนเอาไปเฮียนเนาะคนบุญรอดก็เพิ่นก็กินนมแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหาท่านผู้ชมโอ้ดีใจดีใจที่ว่าเบายงเฮามีการพัฒนาอยากออกอยากอยากออกไปเฮียนอยู่บ้านแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้สาวนกกับอ่าอ่าสาวโบซอนเนาะออกไปซื้อของกินนะโซออกไปซื้อเครื่องท่ามนี่ท่ามอยากไปเฮียนนำอยู่บ้านมันก็เออเอ้าอันนี้มันไม่เท่าบุล้างหน้าได้เด้อล้างหน้าเตรียมน้อยแล้วมากินข้าวเด้ออืมลูกออกไปแล้วลูกสิเอามุงมาให้เด้อโอ้ยท่านผู้ชมเว้ยทุกท่านจื้อได้บ่แม่เฒ่าบุที่ว่ามาตอนนั้นแต่ตอนนี้เราก็แข็งแห้งแล้วอ่าเจ็บกระเพาะเนาะมื้อวานมื้อก่อนนี่ได้เอายาให้กันกินจนนอนคดเลยพี่น้องเอ้ยอ่านอนกินก็ถือว่าสำเร็จก็ถือว่าบ่เป็นหยังแล้วเนาะอ่าถือว่าท่านผู้ชมคลิปนี้ในการรีวิวในยามตอนเช้าก็จะจบกันเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดี